สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ก็อยู่กับผมช่องนัยโพธิ ชาแนลใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ เช้านี้ฝนตกนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะ แต่ว่าไม่รู้ว่า เอ่อ แต่ละคนนะ มาถึงกันหรือยัง นะ แต่ว่าเช้านี้คือฝนตกนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะ ว่าแต่ละคนทำอะไรอยู่ ได้ยินแต่เสียงเพลงตึ๊บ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 อยู่นะ เอฟ ซี ทุกท่านไม่รู้ว่าใครเปิดนะ โอ้โห ล่าสุดน้ำเต็มสระ นะ เอฟ ซี น้ำเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปดู โอ้ คุ้นคุ้น ดูแล้วคุ้นคุ้นมาก เหมือนป้าท้ายบ้าน ผ่าพายุฝนมา โอ้โห
สมัย
โอ้โห ตื่นมาแต่เช้า ฝนตกก็ยังมาได้ ป้าท้ายบ้านนะ เอฟ ซี ทุกท่านอะ เมนูอะไรวันนี้ ทำไมไม่เห็นควันวันนี้
ฝนมันตก
ยัง ฝนมันตก
ฝนมันตกไอ้ฟืนมันเปียกยังไงหนึ่งแก๊กอะ
ฟืนมันเปียก
เออ
อืม เอาไงล่ะทีนี้ เอาแก๊สเอาบ่
วันนี้อุ่นข้าววันเนี้ยข้าวเมื่อวานนึ่งไว้เยอะแยะเลยไม่มีใคร
มันแก๊สมาแล้วเด้
ใช่แล้วนี่ไง
เออ
ไทยบ้านนอกเขาต่อไว้ให้เลยก็เลย
โอเค
วันนี้นึ่งแก๊สดีกว่าอุ่นข้าวเอา
เอาเอาแก๊สเอาเนาะวันนี้
ใช่เพราะว่า
ช้าๆแต่ก็ไม่เป็นไร
มัน ใช่
อืม
สายๆแล้วเขาก็จะไปก็เกาะกันแล้วไม่ใช่เหรอ
อืม เจ้าจะไปด้วยไหมเนี่ยโกกอกนะ
ไม่ไป
อยู่เฝ้าตรงนี้เหมือนกัน
อยู่นี่แหละ คอยรับแผ่นทองอยู่นี่แหละ
อืม เพราะว่าจะมี เอฟ ซี ส่งแผ่นทองมาตลอดนะ เพราะนั้นเราก็อยู่รับแขกอยู่รับของแถวนี้เนาะ นะ
ดู
นี่ เอฟ ซี ก็ได้ยินเสียงเปิดเพลงตุ๊บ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 อยู่ตรงโน้นนะ โอ้ รู้สึกว่าพ่อใหญ่พันธุ์เปิดเพลงพี่น้อง โอ้โห
ครับสวัสดีครับผม ใครเอ่ยมาแต่เช้าเสียวโอ้โห
สวัสดีครับ โอ้
ที่ฝันว่าจะพบท่านตั้งแต่เช้านะเนี่ย
จิตนี่จัดคอนเสิร์ตกันแต่เช้าเลยเหรอ
โอ้ยก็เปิดเพลงธรรมดานี่แหละ
โอ้โห โอ้
ฮะ
โอ้
อ้าวเป็นอย่าง
พระเจ้าช่วยอลังการงานกล้อง
อ้าว ก็เหมือนเก่าเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเคยทำแบบนี้ก็ลองลองดูพอดีเมื่อวานได้ยินทางคุณลุงบอกว่าไทยบ้านนอก
โอ้โห
เคยไลฟ์นะ ก็เลยไลฟ์เบิง เดี๋ยวนะโอ้ยบ่เป็นอย่างดอกมันหาบ่เห็นก็บ่ต้องหาเนาะพี่น้องเนาะ